ผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ผมขอแนะนำสำหรับร้าน Over Top Up ราคาถูกกว่าเติมเอง ไม่โดน refund ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเกม อาร์ โอ วี กาลินชา เปส และเกมอื่นๆอีกมากมาย คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ
กราบสวัสดีนะครับ ชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วย เป็นใครไม่ได้ตำนานที่ทุกคนเรียกร้องกันเข้ามา รอแล้วรออีกไม่รู้จะเข้าวันไหนสรุป อี เอ แม่งบอกเอาเข้าแม่งซะเลยนะครับ เออ อิบราฮิมโมวิช ซลาตันนะครับ เออ เข้ามาในบันทึกเหตุการณ์ ซลาตันไอคอนนะครับ เมตรแรกก็จะเป็นบทนำนะครับ ถ้าคุณผู้ชมกดอ่านเนี่ยมันจะไปบทที่หนึ่งให้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกด แล้วแต่คุณผู้ชมจะสะดวกแล้วกันนะ เออ มันก็จะให้เล่นทีละบทแบบนี้นะครับ อ่ะ บทแรกนะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะ ก็เป็นพวกแมตช์เกม skill อะไรต่างๆ ที่มันให้เล่นนะครับ เจอบอททำ quest ง่ายๆอะไรต่างๆ แต่ว่าค่อนข้างที่เยอะอยู่นะครับ ถ้าคิดว่านักเตะเราเก่งพอ ก็ปล่อยจอยให้บอทเล่นก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องกดยิงทุกลูก จะยิงทุกลูกต่อเมื่อคุณผู้ชมโดนนำนะครับ ยิงไปสัก นำตีห่างสักเกินสองลูกขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าอย่างน้อยก็เออมันยังดีอ่ะ เราประมาทบอทไม่ได้ไง บางทีเราเล่น นักเตะสูงเงี้ย ยังโดนบอทแย่ง โดนบอทชนกระเด็นเลย <laughs> ผมเล่นมาจนหมดแล้วล่ะ เออ มันก็ยังไม่หมดหรอก บทแรกอ่ะผมเล่นหมดแล้วนะครับ เออ เล่นเสร็จมันก็จะเป็น เออ มันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีส้มนะ สีแดงๆอะไรแบบเนี้ยแสดๆเนี่ย เออ คุณผู้ชมก็เล่นเพิ่มอีกนะครับ ก็คือต้องไปเล่นแมตช์อีก แมตช์ที่มันขึ้นมาให้อีก แล้วก็เกม skill แต่ว่ากิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันแจกเยอะอยู่นะ พวกมาร์คชงมาร์คเชนะครับ เออ แจก ให้เยอะอยู่นะสำหรับ แค่บทแรกเนี่ยยังได้มาร์คเชตั้งเยอะเลย เออ สามสี่ตัวเนี่ยประมาณเนี้ยเยอะอยู่นะคุณผู้ชม อ่า เมื่อคุณผู้ชมเล่นบทแรกเสร็จนะครับ คุณผู้ชมก็จะเปิดแพ็คตรงนี้ได้ฟรีเลย เป็นกล่องของขวัญ มันจะปลดล็อกนะครับ เป็นแพ็คบันทึกเหตุการณ์ซลาตัน ก็จะได้ซลาตันตีเม็ดแดงให้ไปเลยนะครับ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด เม็ดส้มก็หนึ่งร้อยแปด เออ มันก็ยังไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอก เอามาก็อาจจะเป็นอะไหล่เทนนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวย่อย อะไรก็ว่าไป หรือว่าจะเก็บเอาไว้ทุกร่างสะสมนะครับสำหรับนักสะสมนะ นี่ก็จะได้อีโมจิเยี่ยมเลยนะครับ นี่ เอาไว้กดอีโมจิส่งให้ฝั่งตรงข้ามแบบ เฮ้ย ยิงได้ไงวะ กดเยี่ยมเลย เออ ชมฝั่งตรงข้าม <laughs> ประมาณนี้ครับ รางวัลที่สองก็จะเป็น เออ สลาตันเหมือนกันนะครับ รอบนี้ วี อาร์ จะค่อนข้างที่เยอะกว่านะครับ สตาร์ทเม็ด มันก็ตีมาให้เลยนะครับ เม็ดม่วง วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด เออ ถ้าเป็นเม็ดส้ม โอ วี อาร์ จะเป็น หนึ่งร้อยสิบ ฉะนั้นแล้วเริ่มต้น โอ วี อาร์ มาเนี่ยร่างนี้คือ หนึ่งร้อยห้า นะครับ สำหรับตัวที่ไม่ตีเม็ดนะครับ เออสำหรับซลาตันร่างนี้จะเป็น โอ วี อาร์ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า แต่ว่ามันตีมาให้เม็ดม่วงเลยก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปด นั่นเองครับพลังแฝงก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกคุณผู้ชมมันก็มีแค่เตะจักรยานอากาศนะครับ ตัวนี้ถ้าได้มาผมแนะนำให้เล่น manager ดีกว่านะครับแล้วแต่คุณผู้ชมนะเพราะว่าส่วนตัวผมผมมองว่า ซลาตันตัวใหญ่นะไม่ค่อยคล่องอะไรขนาดนั้นนะเล่นจริงๆก็มีหน้าที่จบสกอร์หาช่องหรือว่าจะเป็นสายเปิดโหม่งอะไรประมาณนี้เออเพราะว่ามันตัวรูปร่างใหญ่สูงแข็งแต่ข้อเสียคือหนืดช้านะครับเออคือแม่งไปไกลแล้ว ซลาตันนี่เป็นนักเตะที่ เล่นได้ทุกตำแหน่งจริงๆนะคุณผู้ชม <laughs> ถอยมาเล่นโกก็ได้นะแต่ว่าแกชีวิต จริงแกเล่นก็เคยเล่นโกอยู่นะผู้รักษาประตูอ่ะ เออส่วนสูงแกได้ไงก็เลยแบบเออผ่านมาตรฐานนะครับผู้รักษาประตูก็เลยยกให้แกเล่นประตูแม่งเลยนี่นะครับ ซลาตันพระเจ้าก็คือพระเจ้านะครับเออพระเจ้ามาเกิดจริงๆนะ วงการฟุตบอลครับ อ่ะตรงนี้นะครับ มันก็ยังไม่ให้เราเล่นนะครับเพราะว่า บทที่สองยังไม่เปิดแล้วจะเล่นบทที่สามยังไงนะครับเอออันนี้คือต้องเล่น จบบทที่สามนะครับ มันถึงจะได้เพชรพันห้าร้อยเหรียญห้าแสน เอฟ ซี Coin แล้วก็ซลาตันที่ผมบอกนะร้อยแปดเม็ดม่วง ต่อมานะครับก็คือเล่นทั้งหมดบทห้าเลยนะครับก็จะเป็นบทสาม บท ไอ วี ก็คือบทสี่บท V ก็คือบทห้านะครับประมาณนี้แต่กว่าจะปลดล็อกดูดิยี่สิบเจ็ดวันเลยนะบทที่ห้าแม่งโคตรนาน คือ อ่ะปลดมานี่คือรวม ซลาตันนะครับมันก็ stat อะไรต่างๆเหมือนเดิมทุกอย่างหน้าเป้าเหมือนกันนะครับ คือ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบตีเม็ดฟ้ามาให้เลยนะครับ ถ้าถอย โอ วี อาร์ ไปเนี่ย โอ วี อาร์ ของซลาตันในแพ็ครวมเนี้ย มันก็อยู่ที่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปดครับ คุณผู้ชมก็สามารถตีเม็ดม่วงขึ้นไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้มันไม่มีอะไรหรอกคุณผู้ชม มันก็เปิดแพ็คมาเหมือนคล้ายๆ ที เอส ที่ให้เลือกอ่ะเหมือนเดิม walk มาแล้วก็ให้เลือกนะครับไม่มีอะไรหรอกแล้วก็เลือกเอานะครับ stat อะไรต่างๆเหมือนเดิมทุกอย่างต่างกันแค่อย่างเดียวก็คือรูปโปรไฟล์แค่นั้น เออต่างกันแค่รูปโปรไฟล์นะ อ่ะพอเล่นบทที่หนึ่งเสร็จอะไรเสร็จอ่ะคุณผู้ชมจะมารับ ซลาตันตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับพร้อมกับ กรอบโปรไฟล์ที่ชื่อว่า ซลาตันนะครับเป็นแบบนี้เลยนะค่อนข้างที่จะสวยนะดูหรูดูพรีเมียมดีนะครับแล้วก็เหรียญห้าแสน เอฟ ซี Coin นะครับกดฟรีไปเลยนะครับ ถ้าถามว่าได้มาผมจะเอาเข้าทีมไหมผมว่าผมไม่ดีกว่าครับเพราะว่าโดยรวมผมมีนัสซาแล้วไงคือ นี่ครับ จี เค ไอคอน เป็นใครไม่ได้สำหรับ อิบราฮิโมวิช ซลาตันนะครับโอ้ตำแหน่งผู้รักษาประตูมาไงวะเนี่ย เออเป็นผู้รักษาประตูที่แม่งมีพลังแฝงเตะจักรยานอากาศ <laughs> คือแบบเอาเรื่องอยู่นะ เออร้อยแปดนะครับไล่มาร้อยแปดเลยนะก็ถือว่า วี อาร์ สูงเลยนะรอบของซลาตันนะถือว่า ผิดหวังแค่เฉพาะเรื่องของความเร็ว อะไรต่างๆพวกเนี้ยยังผิดหวังอยู่นะ มันรู้สึกว่า stat มันค่อนข้างที่จะน้อยเท่าไหร่ ซลาตันนะครับได้มาผมก็จะมาย่อยนะครับโทเค็น ประมาณนี้ ก็ ที่จริงแล้วแต่ผู้ชมแต่ว่าผม ว่าไม่ค่อยอินกับตำแหน่งผู้รักษาประตูเท่าไหร่นะครับก็เลยขอที่จะย่อย แต้มดีกว่าเพื่อไปเอาร้อยสิบเอ็ด นะครับเออผมก็ได้เก็บแต้มประมาณหกร้อยเจ็ดสิบแปดแต้มเลยนะหรือว่าหกร้อยเจ็ดสิบแปดจิ๊กซอว์ในกินแล็กนาล็อก วันนี้ผมก็จะมาเปิดต่อเวลาพิเศษกันครับ ก็จะเปิดส่วนของนี่เลยนะ ห้าพัน ตรงนี้ ห้าพัน แต้มนะครับที่จริงจะเก็บอีก ห้าพัน เพื่อเปิดนี้ก็ได้แต่ว่ามันไม่มีแต้มไงอันนี้สำหรับนักเตะที่ใช้งานนะโดยส่วนตัวผมผมมองว่าเติมพาร์ทเอา เบคเคนบาวเออร์เนี่ยผมก็มองว่ามันก็ดีแล้วนะเออฉะนั้นแล้วผมก็จะเอาพาร์ทจากตรง จิ๊กซอว์ แล็กนาล็อกส่วนหนึ่งนะครับก็ตีรวมๆไปประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบจิ๊กซอว์เลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าแต้มมันเก็บค่อนข้างที่จะยากนะผู้ชมเพราะว่าเวลานักเตะมันโดดไปหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะเออ ไปผู้ชมผมเคยเปิดเล่นๆอยู่นะ ผมเคยได้แต้มสูงสุดคือ หนึ่งร้อยห้าสิบแต้มนะที่ผมได้ประมาณสองครั้งเปิดเล่นๆนะไม่ได้ทำคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับผม เปิดมาเล่นๆเลยผมนี่อึ้งเลยแม่งมาได้ไงวะดูดิ น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือแม่งแบบโห คือน้อยมากๆอะเลทนะครับแต่ก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง สองถึงสาม ครั้งนะครับที่ผมเปิดได้หนึ่งร้อยจิ๊กซอว์นะครับซึ่งเรทอยู่ที่ สองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะมันก็น้อยไม่ต่างจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยคุณผู้ชม เออฉะนั้นแล้วรอบนี้ครับแต้มจะออกให้เห็นในคลิปที่ผมอัดหรือเปล่านะไปรอดูเลย ไป สูตรที่ผมใช้ก็คือ สี่ถึงห้า รอบแล้วคลิกเลยนะครับ ไปขอลุ้นแต้มมาก่อน โอ้โหหกสิบแต้มนะครับคุณผู้ชมถือว่าได้นะถือว่าได้นะครับถือว่าได้เลยนะครับหกสิบแต้มนะ มันคุ้มไหมถ้าไปเปิดตรงนี้มันจะได้แต้มนะครับ และกินระยะเวลาของแล็กนาล็อกเนี่ยมันอยู่ได้นานนะคุณผู้ชม ผมก็มีเจ็ดร้อยสามสิบแปดแต้มนะครับ นี่ผมโคตรอยากได้บองเลย บองนี่มันเก่งไง คุณผู้ชมจะสงสัยว่าทำไมบองมันเล่นตำแหน่งรองเป็น ซี เอ็ม ได้ เพราะว่าในบันทึกเหตุการณ์เนี่ย หรือว่าบันทึกประวัติของโลลองบองนะครับ ในยุคก่อนๆเก่าๆเลยนะ พี่แกเนี่ยเคยเล่นตำแหน่ง ซี เอ็ม หรือว่ากองกลางมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ เล่นมาก่อนและทำประตูได้ แปดสิบสี่ ลูกประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว้าวเลยนะครับ เราไม่รู้ประวัติของพี่แกจริงๆ พอได้รู้นี่เราอึ้งเลยนะ เออ จนแบบว่าแกนะครับ ได้โดนถอยให้มาเล่นแนวรับ หรือว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับ เพราะว่าส่วนสูงแกมันได้ไง เออ ก็เลยต้องถอยแกมาเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับ พี่แกก็เลยเล่นเซนเตอร์ทุกวันนี้นะครับ แต่แค่มีตำแหน่งรอง ตำแหน่งมิดฟิลด์กองกลางตัวรุก เพราะว่าพี่แกเล่นตำแหน่งแรกเลยนะ แล้วก็โดนถอยมาเล่นตำแหน่งเซนเตอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประวัติคร่าวๆของโรลองบอง สำหรับคนที่ไม่รู้มาก่อนนะครับ เออ เผื่อสงสัยนะครับ ผมก็จะได้แจ้งคลิปนี้ไว้เลยนะ ตัวที่ผม mark เอาไว้คือบองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงไม่มากไม่น้อยสำหรับคนที่รับชมเข้ามามือใหม่นะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมคนละหนึ่งไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคุณผู้ชม ขอยอดไลค์หน่อย ให้มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อต่อไปเรื่อยๆนะ เอออ่ะ ประมาณนี้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะมาตอบกลับคุณผู้ชมกันให้นะครับ ฝากช่อง TikTok ด้วยนะคุณผู้ชม ลิงก์อยู่ในหน้าโปรไฟล์เลย เออ ฝากช่องไว้นะ ทำคลิปเกี่ยวกับฟุตบอลตัดไฮไลท์นั่นแหละ เออ ฝากเป็นกำลังใจไปติดตาม ช่วยดูคลิปให้หน่อยก็ได้นะครับ เออ ขอแค่เข้าไปดูหรือว่าติดตามกดใจก็ได้นะครับ เออ หลักๆก็ขอติดตามนั่นแหละ เพราะว่าผมมีแผนว่า เออ ในอนาคตเนี่ย ผมจะ stream ในทางด้าน TikTok ด้วยนะ แพลตฟอร์ม ช่องทาง TikTok ด้วย ประมาณนี้นะครับ ฝากกันด้วยนะคุณผู้ชม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Jack it up.